ครับ เอ แพค Home นะครับ จังหวัดอุบล ยโส ศรีสะเกษ จำหน่ายสแปนเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแผ่นพื้นสำเร็จรูป เสาเข็ม เสาไฟฟ้านะครับ นะครับ ก็มีแผ่นพื้นหลายขนาด ขนาดแล้วแต่เส้นลวดนะครับ มีลวดตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด เส้น แล้วแต่ความยาวของแผ่นพื้นนะครับ อันนี้เราใช้ปูน ตาช้างนะครับ ส่วนเสาเข็มเราก็มีขนาดตั้งแต่เราจะขายเป็นเสาเข็มสี่เหลี่ยมตันนะครับ ก็มีหลายขนาด นะครับ เราก็มีขนาด ตั้งแต่ สี่เหลี่ยมตันหน้าสิบแปดเซนนะครับ หน้าสิบแปดเซน มีหน้ายี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบห้านะครับ ก็ลองเช็คมาได้ ถ้าลูกค้าสนใจก็กรุณาติดต่อได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า สี่ หก นะครับ ถ้าสนใจก็ลองสอบถามราคาเข้ามาก่อนได้นะครับ เรามีของสมนาคุณพิเศษให้ ท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ